นะครับ เวลาคลิปรีวิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เอ็นดูครับ เขาจะได้จ้างเยอะๆ ผมจะได้แบบมีงานมีเงินเยอะๆครับ เนี่ยต้องใช้เยอะเลย เนี่ยช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะครับ เพราะว่าต้องใช้จ่ายค่าเครื่องเสียง ค่านู่นค่านี่ค่านั่นอีกใช่ครับผมก็ต้องใช้จ่ายเยอะครับ ฝากด้วยนะ แต่ลูกค้าจ้างได้นะครับ ผมแบบขยันทำงานมาก ผมทำคลิปดีมากเลยนะ ผมตั้งใจทำมากเลย ทุกคนถ้าผมลงคลิปอะไรเงี้ยฝากไปกดถูกใจให้หน่อยนะครับ เวลาคลิปรีวิวอะไรเงี้ย เพราะว่าลูกค้าเขาจะได้เอ็นดูครับ เขาจะได้จ้างเยอะๆ ผมจะได้แบบมีงานมีเงินเยอะๆครับ เนี่ยต้องใช้เยอะเลย เนี่ยช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะครับ เพราะว่าต้องใช้จ่ายค่าเครื่องเสียง ค่านู่นค่านี่ค่านั่นอีกใช่ครับผมก็ต้องใช้จ่ายเยอะครับ ฝากด้วยนะ แต่ลูกค้าจ้างได้นะครับ ผมแบบขยันทำงานมาก ผมทำคลิปดีมาก มางานบวชก่อนครับ วันที่เท่าไหร่คะจะจองรถตู้ไว้เลย วันพี่จ๊ะจ๋าครับ วันที่ 11 12ครับ แต่พี่แพรรี่จะมาวันที่ 12ครับ ถ้าอยากเจอพี่แพรรี่พี่สมปองก็มาวันที่ 12ครับ ใช่ แต่ถ้าอยากเจออยากดูดนตรีก็มาวันที่ 11ครับ อยากไปงานแต่งมางานบวชก่อนครับ วันที่เท่าไหร่คะจะจองรถตู้ไว้เลย วันพี่จ๊ะจ๋าครับ วันที่ 11 12ครับ แต่พี่แพรรี่จะมาวันที่ 12ครับ ถ้าอยากเจอพี่แพรรี่พี่สมปองก็มาวันที่ 12ครับ ใช่ แต่ถ้าอยากเจออยากดูดนตรีก็มาวันที่ 11ครับ งานครึ่งเดือนเกินครึ่งเดือนอีกครับ เกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนฟอร์ดบวชที่วัดไหนครับ วัดบ้านบุญช่วย วัดบ้านเสม็ดครับ บวชที่บ้านเลย บวชครั้งนี้น่าจะแบบเป็นการแบบ การทำให้ตัวเองแบบมีแบบสะสมบุญมาเยอะๆแล้วก็บวชให้ยายให้พ่อให้แม่อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ดีมากครับ รู้สึกดีมากจริงๆนะ รู้สึกตอนแรกอะฟอร์ดแบบยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ว่าแบบยังไม่พร้อมจะบวชอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันแบบ นั่นแหละที่ฟอร์ดเล่าให้ฟังนั่นแหละ แต่พอแบบมันเป็นแบบนี้ปุ๊บโอเคคุณหยีเดี๋ยวไปกินแป๊บนึงขอเมาส์มอยก่อนครับ พอมันเป็นแบบนี้แล้วแบบอยากเลยอยากทำให้มันดีเลยแหละ รอบเนี้ย บวชประมาณครึ่งเดือนเกินครึ่งเดือนอีกครับ เกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนฟอร์ดบวชที่วัดไหนครับ วัดบ้านบุญช่วย วัดบ้านเสม็ดครับ บวชที่บ้านเลย บวชครั้งนี้น่าจะแบบเป็นการแบบ การทำให้ตัวเองแบบมีแบบสะสมบุญมาเยอะๆแล้วก็บวชให้ยายให้พ่อให้แม่อะไรอย่างนี้ด้วยครับ ดีมากครับ รู้สึกดีมากจริงๆนะ รู้สึกตอนแรกอะฟอร์ด